สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ รู้สึกบ้างไหมว่าเดี๋ยวนี้คนรักของคุณดูแปลกๆไป ไม่หวาน ไม่ใส่ใจ จะทำอะไรก็ไม่เหมือนคนที่ยังรักกัน คุณแค่คิดมากไปเอง หรือว่าเขากำลังนอกใจ จริงๆ หยุดหลอกตัวเองกันได้แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า สัญญาณชี้ชัด คุณกำลังถูกคนรักสวมเขานำมามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนจะตรงกับคุณกี่ข้อนั้น ตามไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนไปนะ คนรักกันคบกัน หากจะมีใครสักคนเปลี่ยนไป เชื่อครับว่าต้องดูกันออกทั้งคำพูด สีหน้า ท่าทาง หรือแม้แต่สายตาที่เขามองคุณ ก็สามารถบอกได้ว่าความรู้สึกที่เขามีให้ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ถ้าจากคนที่พูดเก่ง กลายเป็นเงียบ พูดจาทำร้ายจิตใจ หรือไม่กล้าสบตา ก็มีแววแล้วล่ะครับว่าเขาหรือเธอคนนั้นกำลังนอกใจคุณอยู่ครับ ข้อที่สอง มีแต่คุณที่พยายาม จะให้ความสัมพันธ์แบบคู่รักเป็นไปอย่างราบรื่น ต้องอาศัยความร่วมมือกันของคนทั้งคู่ครับ ถ้าหากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่ามีแต่คุณที่ต้องพยายาม คือพยายามยื้อ พยายามรั้ง พยายามทำให้รักมันดี ในขณะที่เขามีแต่จะหาเรื่องทะเลาะ ไม่เคยเป็นฝ่ายยอมแบบนี้ก็เริ่มไม่ใช่แล้วล่ะครับ ไม่บอกก็รู้ว่าเขากำลังหาโอกาสที่จะเลิกกับคุณนั่นเองครับ ข้อที่สาม ข่าวแว่วเข้าหู โบราณบอกไว้ว่าไม่มีมูล หมามันไม่ขี้หรอกครับ ปกติก็ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งเรื่องครอบครัวของคนอื่นกันหรอกครับ เพราะมันเสี่ยงว่าถ้าเขาดีกัน คนบอกก็จะกลายเป็นหมามองหน้ากันไม่ติด ถ้ามีใครสักคนหวังดี เดินมาบอกคุณว่า คุณคุณ ฉันเห็นแฟนของคุณอยู่กับผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่น ก็ฟังไว้บ้าง แต่อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดหากยังไม่ได้พิสูจน์กันครับ ข้อที่สี่ ห่างเหินเรื่องลึกซึ้ง อย่าว่าแต่สัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเลยครับ เขาไม่แม้แต่จะอยากแตะ อยากกอด อยากหอมคุณ เหมือนเมื่อก่อนด้วยซ้ำ มันผิดวิสัยของคนรักกันครับ ยิ่งถ้าปกติเขาหรือเธอคือจอมหื่นด้วยแล้วล่ะก็ แปลว่าตอนนี้อาจกำลังมีใครทำหน้าที่ตรงนั้นแทนคุณแล้วหรือเปล่าครับ ข้อที่ห้า ทำอะไรก็ผิด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ดูจะขัดใจขัดตาเขาไปซะหมด น่าเบื่อ น่ารำคาญ อะไรที่เคยทำแล้วดี เดี๋ยวนี้กลับไม่ชอบ ไม่อยากอยู่ใกล้ๆ ถ้าหากเขาไม่มีคนใหม่ให้เปรียบเทียบ คุณจะน่ารำคาญขนาดนี้ไหม ลองถามใจคุณดูก็แล้วละกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า สัญญาณชี้ชัด คุณกำลังถูกคนรักสวมเขาจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคนรักของคุณกำลังทำสิ่งเหล่านี้กับคุณอยู่ ก็ควรเปลี่ยนจากสถานะคนรักให้กลายเป็นแค่อดีต แล้วกลับมารักตัวเองให้มากๆ อย่ายอมถูกมองเป็นคนที่โง่ อีกต่อไปก็เลยครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ